ครับ สวัสดีครับชัยสิน เทรดดิ้งแอนด์เอนจิเนียริ่งนะครับ by โซล่าถูกดีนะครับ วันนี้เรามาติดระบบโซล่าปั๊มนะครับ ที่ไร่ของคุณหมอบุญวรรณสิงห์นะครับ ที่ปากช่องนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เรามาติด2 station และ 2 สถานีสูบแล้วนะฮะ อันหนึ่งเป็นทุ่นลอยน้ำนะครับ ตรงนะที่เห็นบ่ออยู่ไกลๆนะ ซึ่งตอนนี้น้ำลดระดับลงแล้ว อีกอันหนึ่งก็เป็นแท้งไกลๆนู่น submerse นะฮะคูนู้นตอนนี้มาเพิ่มนะครับ เนื่องจากคุณหมอซื้อที่เพิ่ม แล้วก็ต้องการที่จะปลูกทำแปลงเกษตรเพิ่มนะครับ น้ำไม่พอ ก็มาทำตรงนี้อีกหนึ่งสถานีนะครับ เป็นระบบปั๊มตัวนี้เป็นระบบไฮบริดนะครับฮันดูโล3แรงม้านะครับ ประกอบด้วยแผ่นเนี่ยโอเชียน8แผ่น450วัตต์ แล้วก็แท้งนะครับ ขนาดประมาณ 8 คิว 2 ลูกนะครับตอนนี้เราก็ทำโครงสร้าง แล้วก็คุณหมอต้องการให้มีห้องเก็บของข้างล่างด้วย ใช้งานได้ด้วยนะครับกำลังทาสีเก็บงานกันอยู่นะครับแผ่นเป็น mono half cell โอเชียน450วัตต์นะครับทีมงานก็กำลังผูกเหล็กทาสีเก็บงานนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มฮันดูโลขนาด 3 แรงม้า เป็นระบบไฮบริดนะครับ ใช้ AC/DC ผสมไฟกัน แต่ตอนนี้เราใช้ DC อย่างเดียว บ่อตัวนี้เจาะนะครับ ขนาด 6 นิ้ว ลึก 135 เมตรนะครับ เราหย่อนไปที่ประมาณ 25 ท่อน 25 คูณ 4 ก็ 100 เมตรพอดีนะครับ ปริมาณน้ำที่ออกก็ประมาณนี้นะครับ เนื่องจากมันหย่อนลึก head มันสูง ปริมาณน้ำก็จะน้อย ถ้าดูตามกราฟของ curve ปั๊มแล้วน่าจะได้อยู่ประมาณสัก 4-5 คิวนะครับ ต่อชั่วโมงนะฮะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตัวอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ตอนนี้น่าจะประมาณบ่าย 2 โมงกว่าแล้วแดดนิดนึงนี่เป็นตัวนี้นะครับ เป็นไฮบริดเป็นไฮบริดเลย นี่ฮะกินกำลังวัตต์อยู่ 2,000 กว่าวัตต์นะครับ AC ไม่มีเข้า ประมาณนี้ครับ 320 โวลต์ 6.6 แอมป์ 2,000 วัตต์ รอบ 3,600 นะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับ ไฮบริดผสมไฟนะฮะ ไม่ได้ auto select เราติดลูกลอยด้วยนะครับ ก็ท่านที่สนใจนะครับโซลาร์เซลล์ทุกระบบเลยนะ จบที่เราไม่ว่า on grid off grid ไฮบริดโซลาร์ปั๊มโซลาร์แอร์นะครับ ระบบ IoT นะครับรดน้ำทางการเกษตรนะฮะยินดีให้คำปรึกษานะครับ โทรมาได้นะครับที่ 099 353 6945 ครับ สวัสดีครับ
มัดเป็นต้องก็ได้ มัดเป็นต้องใส่นี่ มัดเป็นต้อง ไม่
ครับขณะนี้เรา ติดตั้งแผ่น8แผ่นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเทสปั๊มน้ำกัน ปั๊มลงบ่อไปแล้วนู่น ครับตอนนี้ เราจะลองแต่ DC ก่อนนะครับ ก่อนพี่ นั่นละ ออน ประมาณพัน ขึ้นป่ะ จับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10:30 นะครับ รอบอยู่ที่ 2,800 2,900 กี่พันรอบเลยพี่เที่ยงตอนนี้ 2,400 นี่เขาต่อหลุดหรือเปล่า กำลังมา
อย่างนี้ไปเรื่อยนะ
อืม
ย่นไปเรื่อยนะ แต่ผมได้ยินเสียงน้ำแล้วก็
มาแล้วนี่ไง
ก๊อกก๊อกก๊อกแต่ได้ยินเสียงน้ำ
อันนี้ใช้ DC อย่างเดียวใช้จากแผงอย่างเดียวนะครับก็ปริมาณน้ำประมาณนี้ ครับตอนนี้ก็ ต่อท่อเข้าแทงแล้ว เดี๋ยวจะให้พี่เที่ยงรัน อ่ะรันเลยพี่ หืม
ช่วงนี้ โอ้ยเสีย ยืนมากแล้วเสียแล้วก็ถึงงาน
กี่โมงตอนนี้10 โมง เป็นไงพี่พล 3,700 3,800แสดงว่าแดดตรงนี้ดี ขึ้นมา เนี่ยผมเปิดปลายนี้ไว้ มาแล้วฮะ น้ำเติมลงไปในแท้งแล้วนะครับได้ยินเสียง น้ำไหลออกมาแล้ว